สวัสดีครับ Bible Before Breakfast วันนี้นะครับ หัวข้อแกลบ สดุดีบทที่ 1 ข้อ 4 นะครับ สดุดีบทที่ 1 ข้อ 4 บอกอย่างนี้นะครับว่า คนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้น แต่เป็นเหมือนแกลบ ซึ่งลมพัดกระจายไป ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าพูดกับเราผ่านพระวจนะพระเจ้าตอนนี้ให้เราเข้าใจน้ำพระทัยพระองค์ เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับถ้าวันนี้เราตื่นมาเราเจอพระคัมภีร์ว่าคนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้นนะครับแล้วเราลืมไปว่าเมื่อวานนี้เราอ่านอะไรมานะครับ อยากจะท้าความหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มันก็มาจากเรามีความสุข ที่จะได้เดินอยู่ในทางของคนชอบธรรมใช่ไหมครับ ไม่ยืนไม่นั่งไม่นอนนะครับ <laughs> ไม่มีนอนนะครับ ไม่เดินไม่ยืนไม่นั่งนะครับ แล้วก็ความยินดีอยู่ในพระธรรมพระเจ้าอันนั้นก็คือคนชอบธรรมนะครับ แต่คนอธรรมไม่เป็นเช่นนั้นเลยครับ ไม่เหมือนต้นไม้ริมธารน้ำไม่เป็นเช่นนั้นเขาเป็นเหมือนอะไรครับ เป็นเหมือนแกลบ คนอธรรมเป็นเหมือนแกลบครับ ฉบับ อมตะธรรมบอกว่าคนชั่ว เป็นเหมือนแกลบเหมือนกันครับเอาละครับ แกลบคืออะไรกันครับ แกลบภาษาไทยนะครับ อ่านก็ได้ว่าเป็นแก่ลบใช่ไหมครับ แกลบแก่ลบนะครับ แกลบ ถ้าบางคนเกิดไม่ทันอาจจะไม่เข้าใจคำนี้นะครับ ผมเองเกิดทันครับ เข้าใจคำว่าแกลบนะครับ เรามาดูความหมายของแกลบก่อนครับ ความหมายของแกลบนี่มีรูปด้วยนะครับ เอามาจากวิกิพีเดีย แกลบนะครับ คือเปลือกแข็งของเมล็ดข้าวที่ได้จากการสีข้าวนะครับ ก็คือ ไอเปลือกของข้าวเนี่ยครับ แล้วก็ เขาบอกมีเซลลูโลสมีโอ้โหประโยชน์ <laughs> มีประโยชน์นะครับ แกลบไม่ละลายในน้ำครับ มีคงตัวทางเคมี เอาเป็นว่าโอ้โหอ่านแล้วรู้สึกว่าแกลบมันมีประโยชน์เลยครับ แล้วก็เขาเอาไปใช้ประโยชน์อะไรครับ คนไทย คนในเอเชียเนี่ย ก็คือเอาไปเป็นเชื้อเพลิงครับ ผสมกับวัตถุอื่นๆ ก่อสร้างได้ด้วยครับ อ่านไปอ่านมารู้สึกเอ๊ะแกลบมันมีประโยชน์นะ ผมเลยมาดูซิว่าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ ก็มาดูใน ใช้เว็บไซต์ของ D4Ever นะครับ ภาษาอังกฤษ เขาใช้คำนี้นะครับว่า อ๋อตึ๊ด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  อย่างนั้นนะครับ CHAFF ครับ มันเหมือน เอาไม่กล้าออกเสียงเลย เดี๋ยวให้เขาอ่านให้ฟังดีกว่าครับ Google
Chaff.
ได้ไหมครับ
Chaff.
Chaff
Chaff.
นะครับ ออกเสียง F chaff
Chaff.
โอเคนะครับ chaff เนี่ยนะครับ ก็คือ คำว่าแกลบ แต่ว่าเขาอธิบายอย่างนี้ครับเขาอธิบายอย่างนี้ เขาอธิบายว่ามันก็เป็น ส่วนของเวลาเรากินข้าวโพดนะครับ เราดึงเปลือกมันออกมาใช่ไหมครับ อันนี้ครับ หรือว่าเม็ดนะครับ seed ที่ separate แยกออกมานะครับ แหมมันก็เป็นเหมือนก็คล้ายๆกับแกลบครับแต่คราวนี้นะครับ เรามาดูถ้าเป็นสมัยพระเยซูเนี่ยพระองค์ เขาเป็นสังคมกสิกรรมใช่ไหมครับ เดินไปไหนก็ในทุ่งพระเยซูก็ยกตัวอย่างให้เห็นว่า คนเอาไม่ใช่สมัยพระเยซูสมัยตั้งแต่สดุดีแล้วสดุดีนะแต่สมัยพระเยซูก็เป็นอย่างนี้ครับพระเยซูจะยกตัวอย่างชาวนาใช่ไหมยกตัวอย่าง สิ่งต่างๆที่เห็นในชีวิตประจำวันนะครับสมัยดาวิดก็เหมือนกันครับเขาคิดอะไร สังคมกสิกรรมใช่ไหมครับสมัยก่อนไม่ใช่อุตสาหกรรมไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่อยู่ในเมืองแบบเรานะครับ ไม่ว่าไปที่ไหนก็จะเห็นพืชผลผลิตกสิกรนะครับคนทำงานทำไร่นะครับ เดี๋ยวนี้เราอยู่ในเมืองเราไม่เห็นแล้วครับผมเห็นความหมายนี้ครับที่เขาแปลคำนึงครับ เขาแปลว่า สิ่งที่ worthless things นะครับสิ่งที่ไม่มีค่าเลย trash ครับ ขยะ นะครับ หรือ ถ้าเป็นสมัยนี้สิ่งที่ปลิวว่อนอยู่ในลมครับที่ไม่มีประโยชน์เลยเราเดินไปไหนเราจะเห็นอะไรครับฝุ่นครับฝุ่น สมัยก่อนจะไม่มีฝุ่นขนาดนี้แต่ว่าเวลาเราอยู่ในเมืองเราอยู่ในบ้านเราสังเกตดูครับถ้าเราไม่ปิดหน้าต่างฝุ่นเข้ามาแล้วครับ ฝุ่นพวกนี้เรากวาดเสร็จแล้วเป็นไงครับไม่มีประโยชน์เลยครับ เราเอาไปทำอะไรครับเอาไปเผาได้ไหมไม่เผาเราทิ้งเลยนะครับหรือใบไม้จากต้นที่แห้งร่วงหล่นลงมาในบ้านเราครับแล้วเรามีพื้นที่หน่อยเราต้องไปกวาดครับหรือหน้าบ้านเราต้องกวาด แล้วพวกนี้เราทำประโยชน์เลยครับไม่มีประโยชน์เลยครับเอาไปทิ้งอะครับ กลับมาที่พระวจนะพระเจ้าพูดถึงแกลบหรือสิ่งที่คนอธรรมเป็น ก็คือ มีแต่รอให้ลมพัดกระจัดกระจายไปไม่มีประโยชน์เลยครับเราพัดไปถึงบ้านใครเป็นไงครับ ไม่อยากได้ครับ อย่าเอาแกลบมาไว้ที่บ้านผมอย่าเอาคนอธรรมมา อย่าเอาคนไม่ดีมาถ้าฉบับอมตะธรรมใช้ว่าคนชั่วครับ ถ้าคนที่ไม่เป็นคน ชอบธรรม ในสายตาพระเจ้าก็เป็นคนชั่วครับแล้วคนชั่วในข้อนี้เขาพูดถึงว่าเขาเป็นแค่เหมือนแกลบครับ เป็นคำเมื่อกี้ครับ ดังนี้ยกตัวอย่างเป็นพวกข้าวโพดใช่ไหมเพราะสังคม ยุโรปนะครับ แต่ว่า เรารู้เลยนะครับว่าคำว่า แชทนี่นะครับไม่มีประโยชน์ครับเป็นสิ่งที่ไปที่บ้านไหนเขาก็อยากจะอย่ามาครับอย่ามา ขอพระเจ้าช่วยเราครับเราจะเป็นคนชอบธรรม นะครับเพราะถ้าเราไม่เป็นคนชอบธรรมเราก็เป็นเหมือนแกลบ ที่ปลิวไปอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่มีใครอยากได้ไม่มีใครต้อนรับนะครับ แล้วไม่เป็นพระพรกับใครเลย พระคัมภีร์วันนี้จึงบอกเราว่า เป็นคนชอบธรรมนะครับ เป็นคนที่พระเจ้าใช้ได้ เป็นคนที่เดินอยู่ในทางของพระเจ้า อย่าคิดแม้กระทั่ง นิดเดียวว่าแหมขอไม่เป็นคนนี้ได้ไหม เพราะว่าคนที่ไม่เป็นคนชอบธรรมก็คือคนอธรรมเนี่ยครับพระคัมภีร์ฉบับอมตะธรรมใช้คำว่าคนชั่วเนี่ย เป็นแค่เหมือนสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ที่ลมพัด ไปที่ไหนก็ไม่มีใครอยากได้ ไม่ใช่ว่าเป็นเชื้อเพลิงได้ไม่ใช่ว่าเป็นประโยชน์กับบางคนได้นะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่เราจะรู้ว่าพระเจ้ากำลังพูดกับเราผ่านตัวอย่างต่างๆในชีวิต สมัยก่อน แต่สมัยนี้เราก็เห็นเป็นฝุ่นผงที่ไม่มีประโยชน์อะไร และเราก็ไม่อยากได้ให้เข้ามาอยู่ในบ้านเราด้วยนะครับ ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับ ภาพที่เราเห็นถึงสิ่งที่คนอธรรมหรือคนชั่วนั้นเป็น และขอพระเจ้าปกป้องคุ้มครองเราอย่าให้เราแม้แต่สักนิดเดียวที่คิดว่า ไม่อยากเป็นคนชอบธรรม เพราะในที่สุดเราก็จะเข้าไปอยู่ในข่ายของคนชั่วคนอธรรมที่ไม่มีประโยชน์อะไรและมีแต่จะทิ้งเสียให้คนเหยียบย่ำเราอธิษฐานขอการ ดูแลนี้ขอชีวิตของเราที่จะเป็นประโยชน์ในฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่พระองค์สร้างเราขึ้นมาให้ประกอบการดีนี้ ขอในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ